สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอล บี อี ซี เทโรศาสนะ หรือโปลิศเทโรในปัจจุบัน คือหนึ่งในทีมที่มีมนต์ขลัง และประสบความสำเร็จสูงสุดระดับเอเชีย โดยเฉพาะฉายา มังกรไฟ ที่แฟนบอลยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน ต้นๆ ต่างเกรงขาม จุดเริ่มต้นและการกำเนิด พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สโมสรเริ่มก่อตั้งในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในชื่อโรงเรียนศาสนวิทยา โดยคุณวรวีมกูดี เริ่มไต่เต้าจากฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทงอ จนค่อยๆ ขยับขึ้นมาตามลำดับชั้น จนกระทั่งในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สโมสรได้ก้าวขึ้นสู่ไทยแลนด์ลีกเป็นครั้งแรก และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรฟุตบอลสิงห์เทโรศาสนะ ซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ในฐานะสโมสรฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว ยุคทองและการสร้างชื่อในระดับเอเชีย พศ สองพันสี่ร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่ ยุคนี้คือช่วงเวลาที่มังกรไฟรุ่งโรจน์ที่สุด โดยบริษัท บี อี ซี World จำกัด มหาชน หรือช่อง สาม เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลัก จนเปลี่ยนชื่อเป็น บี อี ซี เทโรศาสนะ เจ้าเวหาแห่งไทยลีก พวกเขาคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกได้สองสมัยติดต่อกัน คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ทับสี่สิบห้า กลายเป็นทีมมหาอำนาจที่มีซุปเปอร์สตาร์ล้นทีม เช่น วรวุฒิศรีมะคะ ดุสิตเฉลิมแสน และเถิดศักดิ์ใจมั่น รองแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร และสโมสรไทยในระบบลีกอาชีพ คือการคว้ารางวัลรองแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันสองทับสองพันสาม โดยในนัดชิงชนะเลิศพ่ายให้กับ อัล อาร์ เอ็น จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปอย่างน่าเสียดายเพียงประตูเดียว ยุคเลือดใหม่ ยังบลัด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากช่วงซบเซาไปพักใหญ่ บี อี ซี เทโร กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้ง ด้วยนโยบายเน้นดาวรุ่ง จนได้รับฉายาว่า อาแจ็กซ์เมืองไทย สโมสรเป็นศูนย์รวมของนักเตะพรสวรรค์ ที่ต่อมากลายเป็นแกนหลักทีมชาติไทยเกือบทั้งชุด เช่น ชนาธิปสรงกระสินธ์ ธนบูรณ์เกษารัตน์ พีรพัฒน์โนชชัยยา และนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมที่สุดในยุคนี้ คือการคว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด การเปลี่ยนแปลงและการควบรวม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อสโมสรเกิดการควบรวมกับสโมสรฟุตบอลตำรวจ หรือเพื่อนตำรวจเดิม และเปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรฟุตบอลโปลิศเทโร ย้ายรังเหย้าไปอยู่ที่สนามบุญญจินดา แม้ชื่อ บี อี ซี จะหายไปตามการเปลี่ยนแปลงของผู้บริหาร แต่จิตวิญญาณของมังกรไฟยังคงอยู่ แม้ในช่วงหลังทีมจะมีผลงานขึ้นลงบ้าง มีการตกชั้นและเลื่อนชั้นกลับมา แต่โปลิศเทโรก็ยังเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นเด็ก และการสู้ไม่ถอยตามสไตล์เดิม เอกลักษณ์ที่โดดเด่น ชุดแข่ง สีแดงคือสีประจำสโมสรที่แฟนบอลจดจำได้ดีที่สุด ศูนย์ผลิก เป็นหนึ่งในทีมแรก ๆ ของไทยที่มีระบบอะคาเดมี่ชัดเจน และเคยมีความร่วมมือกับสโมสรระดับโลกอย่างอาร์เซนอลในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ทำให้พื้นฐานทักษะของนักเตะเทโรนั้น มักจะดูเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป
พันธมิตรระดับโลก ยุคปืนใหญ่อาร์เซนอล ช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เมื่อ บี อี ซี เทโร จับมือเป็นพันธมิตรกับอาร์เซนอล ยอดทีมจากอังกฤษ การแลกเปลี่ยน มีการส่งนักเตะไทยอย่างลีซอ ธีรเทพมิโนไทย ไปฝึกทักษะฟุตบอลที่ลอนดอนตั้งแต่วัยเยาว์ โลโก้ที่คุ้นตา หากจำกันได้ โลโก้ของสโมสรในช่วงนั้นถูกปรับเปลี่ยนให้มีลักษณะคล้ายกับอาร์เซนอล รูปปืนใหญ่แต่เปลี่ยนเป็นมังกร ซึ่งสะท้อนถึงการวางรากฐานฟุตบอลสมัยใหม่แบบยุโรปในไทยเป็นทีมแรก ๆ เบื้องหลังนัดชิง เอ เอฟ ซี Champions League สองพันสอง-สองพันสาม นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่สโมสรจากไทยไปไกลถึงนัดชิงถ้วยใหญ่ที่สุดของเอเชียในระบบใหม่ เอ ซี แอล ล้มยักษ์ ระหว่างทาง เทโร ล้มทีมแกร่งอย่างคาชิมะแอนท์เลอร์ส ญี่ปุ่น และชุนบุกฮุนไดเกาหลีใต้มาได้ นัดชิงในตำนาน นัดแรกออกไปแพ้อัลไอ ศูนย์สอง แต่นัดที่ สอง กลับมาเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เทโร บุกแหลก และชนะไป หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของเถิดศักดิ์ใจมั่น เกือบไปถึงฝัน แม้จะแพ้สกอร์รวม หนึ่งสอง แต่บิ๊กแปะ หรือเถิดศักดิ์คว้ารางวัล เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มาครอง ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดที่นักเตะไทยเคยได้รับในระดับสโมสรเอเชีย ตลาดซื้อขายที่สะเทือนวงการ ยุคเงินถัง บี อี ซี เทโร เคยเป็นทีมที่ดึงดูดนักเตะเก่งๆ ทั่วฟ้าเมืองไทย ด้วยค่าเหนื่อยและสวัสดิการที่เป็นมืออาชีพที่สุด ยุค Dream Team เป็นทีมแรกที่รวบรวมแกนหลักทีมชาติชุด Dream Team ไว้มากที่สุด ทั้งดุสิตเฉลิมแสน วรวุฒิศรีมะคะ และนทีทองสุขแก้ว การขายนักเตะครั้งประวัติศาสตร์ ในปี สองพันห้า ห้าสิบเก้า ช่วงที่สโมสรมีการเปลี่ยนแปลงภายใน การย้ายทีมของชนาธิป ธนบูรณ์ พีรพัฒน์ไปยัง เอส ซี จี เมืองทองพร้อมกันแบบยกแพ็ค ถือเป็นดีลที่ช็อกแฟนบอล และเปลี่ยนดุลอำนาจในไทยลีกไปอย่างสิ้นเชิง ฉายาฆ่ายักษ์ The Giant Killer ถึงแม้ในช่วงหลังก่อนจะเปลี่ยนเป็นโปลิศเทโร ทีมจะไม่ได้ลุ้นแชมป์ลีกเหมือนเก่า แต่เทโรมักจะมีทีเด็ดในการเจอทีมใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือเมืองทองยูไนเต็ด หากต้องมาเยือนรังของมังกรไฟมักจะเจองานยากเสมอ เพราะระบบเยาวชนของเทโรขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวและใจสู้ จนเป็นที่ยำเกรงของทีมลุ้นแชมป์มาโดยตลอด เกร็ดน่ารู้ สนามเหย้าที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย สโมสรนี้เป็นนกขมิ้นที่ย้ายรังมาแล้วหลายที่ ซึ่งแต่ละที่ก็มีบรรยากาศต่างกัน สนามหนองจอก จุดกำดินและยุคสร้างชื่อ ไกลแต่ขลัง สนามเทพหัสดิน ยุคใจกลางเมือง เดินทางง่าย แฟนบอลหนาตา สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มีนบุรี ยุคยังบลัด สนามบุญญจินดา รังเหย้าปัจจุบันในยุคโปลิศเทโร
ห้า ตำนานแข้งต่างชาติ Foreign Icons บี อี ซี เทโร เป็นทีมที่ตาถึงในการดึงนักเตะต่างชาติเข้ามาสร้างชื่อ จนหลายคนกลายเป็นระดับตำนานไทยลีก เคลตัน ซินวา ดาวยิงบราซิเลียนที่มาสร้างชื่อจนกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลคนหนึ่งของไทยลีก จุดเริ่มต้นความโหดของเขาคือการสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม ให้เทโร อองตู การคว้าตัวซุปตาเบอร์หนึ่งของเมียนมามาร่วมทีม ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่เป็นกลยุทธ์การตลาดที่ทำให้สนามแตก แฟนบอลชาวเมียนมาแห่กันมาเชียร์จนเกิดปรากฏการณ์อองตูฟีเวอร์ ฟาบริซิโอ คาซาซา ผู้รักษาประตูระดับพระกาฬที่เป็นส่วนสำคัญในการพาทีมเข้าชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสาม หก วิกฤตการณ์เกือบยุบทีมและกฎฟีฟ่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือปีที่แฟนบอลเทโรใจหายใจคว่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ดราม่าคะแนน ในปีนั้นเทโรมีแต้มไม่เพียงพอและต้องตกชั้นตามตารางคะแนน แต่เกิดกรณีพิพาทเรื่องการส่งผู้เล่นผิดกฎของทีมแบงคอกยูไนเต็ดทำให้เทโรฟ้องร้องเพื่อขอ สาม คะแนนคืน ศาลปกครอง เรื่องราวบานปลายไปถึงศาลปกครอง ซึ่งเกือบทำให้สมาคมฟุตบอลไทยถูกฟีฟ่าสั่งแบน สุดท้ายเทโรยอมถอนฟ้องเพื่อส่วนรวม และยอมรับการตกชั้น ก่อนจะมีการเพิ่มทีมในภายหลังจนรอดมาได้ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความเสียสละของกลุ่มแฟนบอลและผู้บริหารในขณะนั้น
เจ็ด มังกรไฟในฐานะตักกศิลาฟุตบอลไทย หากเปรียบเทียบกับโรงเรียน เทโรคือโรงเรียนนายร้อยของนักเตะไทย ระบบอะคาเดมี่ เทโรคือทีมแรก ๆ ที่ทำบันทึกข้อตกลงกับโรงเรียนดังอย่างกรุงเทพคริสเตียน เพื่อดึงนักเตะพรสวรรค์มาขัดเกลา ส่งออกยุโรป นอกจากลีซอแล้ว สโมสรยังเคยผลักดันนักเตะอย่างชนาธิปให้ไปทดสอบฝีเท้ากับชิมิสุเอสปัลส์ในญี่ปุ่นตั้งแต่ยังวัยรุ่น เป็นการปูทางสู่เจชนาธิปในเจลีกทุกวันนี้ครับ แปด การเปลี่ยนแปลงสู่โปลิศเทโร ความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อกลุ่ม บี อี ซี เริ่มอิ่มตัวและต้องการถอนตัวจากการทำทีม การควบรวม สโมสรตำรวจหรือ Police United ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องสิทธิการทำทีม ได้เข้ามาเจรจาควบรวมกิจการ สัญลักษณ์ใหม่ แม้จะเปลี่ยนชื่อเป็นโปลิศเทโร แต่พวกเขายังคงรักษาคำว่าเทโร และฉายามังกรไฟเอาไว้ เพื่อรักษาฐานแฟนคลับเดิม เป็นการผสมผสานระหว่างตราโลและมังกรเข้าด้วยกัน สรุปบทเรียนจากประวัติศาสตร์ บี อี ซี เทโรศาสนา สอนให้เห็นว่าชื่อเสียงไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการกล้าลงทุนกับระบบเยาวชน และการกล้าฝันไกลไปถึงระดับเอเชีย แม้ปัจจุบันสถานะของทีมจะเปลี่ยนไปตามกลไกธุรกิจ แต่ทุกครั้งที่ทีมสีแดงลงสนาม แฟนบอลไทยจะนึกถึงยุคที่มังกรเคยพ่นไฟใส่ยักษ์ใหญ่ทั่วเอเชียเสมอครับ
เก้า แหล่งรวมกุนซือโปรไฟล์หรู World Class Coaches บี อี ซี เทโร เป็นสโมสรที่กล้าจ่ายเพื่อดึงโค้ชต่างชาติชื่อดังมาวางรากฐาน ซึ่งแต่ละคนโปรไฟล์ไม่ธรรมดา ปีเตอร์วิทตำนานกองหน้าแอสตันวิลล่า และอดีตโค้ชทีมชาติไทยผู้โด่งดัง เคยมาคุมทัพมังกรไฟ และเป็นคนวางระเบียบวินัยแบบมืออาชีพสุดๆ ให้กับทีม อัฟรามแกรนต์นี่คือดีลที่ช็อกวงการที่สุด อดีตผู้จัดการทีมเชลซี ชุดรองแชมป์ ยู ซี แอล เคยมานั่งแท่นเป็นประธานเทคนิคให้กับ บี อี ซี เทโร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งช่วยยกระดับภาพลักษณ์สโมสรไปสู่ระดับสากลอย่างมาก สเวนโกรอนอีริกสัน แม้จะมาในฐานะที่ปรึกษาช่วงสั้นๆ แต่การที่อดีตโค้ชทีมชาติอังกฤษมาเดินในสนามหนองจอก หรือเทพหัสดิน ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าสโมสรนี้ไม่ธรรมดาในสายตาชาวโลก สิบ นัดชิงที่เกือบเป็นจลาจล ไทย เอฟ เอ คัพ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งในนัดที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร คือนัดชิง เอฟ เอ คัพ กับการท่าเรือไทย เอฟ ซี นัดนั้นสู้กันอย่างสูสีจนถึงขั้นดวลจุดโทษ แต่เหตุการณ์บานปลายเมื่อเกิดการประท้วงการตัดสิน และแฟนบอลทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างหนัก เป็นนัดที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณมังกรของเทโรยุคหนองจอกเทพหัสดิน ที่มีความรอยัลตี้สูงมาก และแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยยุคนั้นกำลังเข้าสู่ช่วงฟีเวอร์สุดๆ
สิบเอ็ด อาถรรพ์เบอร์ สิบ และกัปตันทีม ในยุคหนึ่ง แฟนบอลแอบสังเกตกันว่า ใครที่สวมเสื้อเบอร์ สิบ หรือได้รับปลอกแขนกัปตันทีม มักจะอยู่กับทีมได้ไม่นาน หรือต้องมีอันให้ย้ายทีมในขณะที่ฟอร์มกำลังพีค ตั้งแต่เถิดศักดิ์ใจมันที่ไปสร้างชื่อต่อในต่างแดน จนมาถึงยุคธีรเทพวิโนไทย หรือลีซอ ที่ย้ายไปย้ายมา แต่ก็เป็นไอคอนของทีมเสมอ รวมถึงชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ใส่เบอร์ สิบ และสุดท้ายก็ต้องก้าวต่อไปสู่เส้นทางที่ใหญ่กว่าในเจลีก สิบสอง การปั้นนักเตะจากศูนย์สู่ล้าน เทโรมีจมูกที่ไวมากในการหานักเตะจากบอลนักเรียนหรือลีกรองมาปั้นจนราคาพุ่ง ธนบุญเกษารัตน์จากดาวรุ่งที่ไม่มีใครรู้จัก เทโรปั้นจนกลายเป็นบุสเกตส์เมืองไทย และขายต่อด้วยค่าตัวสถิติไทยลีกในเวลานั้นประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท สุพนันท์บุรีรัตน์อีกหนึ่งตัวอย่างของแบ็คขวาที่ผ่านการขัดเกลาจากระบบของเทโร จนก้าวไปติดทีมชาติ สิบสาม จิตวิญญาณมังกรที่ไม่ยอมตาย แม้ในช่วงหลังทีมจะต้องเผชิญกับการตกชั้นจริง ๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ความน่าสนใจคือ ฐานแฟนคลับของเทโรไม่เคยหายไปทั้งหมด พวกเขามีกลุ่มแฟนคลับพันธุ์แท้ที่เรียกตัวเองว่า Silver Dragon หรือกลุ่มกองเชียร์รุ่นใหญ่ที่เชียร์มาตั้งแต่ยุคก่อตั้ง สโมสรนี้ผ่านวิกฤตการเงิน การเปลี่ยนเจ้าของ และการเกือบยุบทีมมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังคงกลับมาสู้ใหม่ได้เสมอ เกร็ดสั้นๆ ปิดท้าย รู้ไหมว่า ตรามังกรของเทโรในยุคแรก ๆ นั้น มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยผสมอยู่ด้วยครับ ทั้งทิศทางการหันของหัวมังกร และสีที่ใช้เพื่อส่งเสริมโชคลาภในการแข่งขันครับ